นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ช่วงเวลา นับตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไป ก็จะได้นำเอา แนวทางของ อริยสาวกในสมัยพุทธกาลที่มี ปัญญามองเห็น องค์พระพุทธเจ้าตามแนวทางคำสอนของผู้ตรัสรู้คือ พระมหาบุรุษ บำเพ็ญเพียรจนได้ สำเร็จเป็น เป็นสยัมภูเป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คือสิทธัตถราชกุมารหรือสิทธัตถราชโอรส ซึ่งเป็นบุคคลที่เกิดในสายเลือดในตระกูลของสักยราช ในเมืองกบิลพัส ได้ทำอะไรอะไรที่ไม่เหมือนคนทั่วไป ได้ชื่อว่าเป็นผู้สละอันยิ่งใหญ่ ที่ใครๆไม่อาจที่จะทำได้เหมือนพระองค์ แต่ไม่ใช่ความตบัดสัตย์ของ พระมหาบุรุษ ที่จะต้องออกไป บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญพจน์บำเพ็ญตบะ หรือบำเพ็ญเพียรเพื่อค้นหาความเป็นสัจธรรม ความจริงในชีวิต จึงได้สละลูกสละเมียสละบ้านสละเรือนสละทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างสละความรู้สึกส่วนตัวที่เรียกว่าความสุข ความรื่นเริงความ หมักหมมความคลุกคลี อันเพียบพร้อมสมบูรณ์บริบูรณ์ซึ่ง คนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยก็ไม่มีเหมือนพระองค์ แล้วก็ทำไม่ได้เหมือนพระองค์เลยคือทำไม่ได้เหมือนพระมหาบุรุษ ออกไปอยู่กลางป่าอยู่กลาง นอนกลางดินกินกลางทรายสละความสุขความสมบูรณ์ทุกอย่างทิ้งไว้ในบ้านในเรือนไม่เอาแม้แต่ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งก็สละทิ้งทั้งหมด เพื่อไปบำเพ็ญเพียร จน ได้เวลาห้าปีหกปีก็ได้สำเร็จเป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณซึ่งพระมหาบุรุษนั้นที่เราได้ที่เรารู้จักในนามของพระ หรือเจ้าชายสิทธัตถราชกุมาร จนพระองค์ได้ตรัสรู้และเอาพระธรรมคำสอนนั้นมาเผยแผ่มาชี้แจงแสดง ให้อริยสาวกทั้งหลายในยุคสมัยยุคสมัยพุทธกาลนั้นมีปฐมสาวกเกิดขึ้นโดยลำดับคือโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ โดยลำดับจนกระทั่งว่าพระองค์ได้อัครสาวก ที่สำคัญที่สุด ที่มีอยู่ โดยตามความเป็นจริงแห่งพุทธภูมิที่ได้ อธิษฐานไว้ โดยโดยบารมีแห่งพุทธภูมิ มายุคพระองค์ตรัสรู้จึงมีอัครสาวก ซ้ายขวาเกิดขึ้นนั่นคือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลา แต่วันนี้จะเอาประวัติของพระสารีบุตรซึ่ง อาจจะมีตัวอย่างของการปฏิบัติอยู่ภายในเรื่องนี้ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง ตัวอย่าง ของพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา มีรายละเอียดที่กล่าวไว้ใน ประวัติ ดังนี้ พระสารีบุตร เดิมชื่อว่า อุปติสสะเนี่ยอุปติสสะ เกิดที่หมู่บ้านนารันทะ ไม่ไกลจากเมืองราชคฤห์นัก บิดาชื่อ วังคันตะพราหมณ์ มารดาชื่อว่าสารี ท่านมีน้องชายสามคนคือ จุนทะ อุปเสนะ และเรวตะ มีน้องสาวสามคนคือจาลา อุป จารา หนึ่งจาราสองอุปจาราและสามสีสุปจารา ต่อมาน้องทั้ง น้องทั้งหกคนนี้ก็ได้มาบวชในพระพุทธศาสนาทั้งหมด อุปติสสะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อว่าโกลิตะ ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันมากชอบไปดูการละเล่นต่างๆอยู่เสมอต่อมาวันหนึ่งเกิดความสนใจจึงคิดออกนะจึงคิดออกแสวงหาโมกขธรรม และได้ไปบวชอยู่ในสำนักของสัญชัย เวรัฐบุตรนะสัญชัยชื่อว่าเวรัฐบุตร ก็ไม่ก็ไม่บรรลุความประสงค์ วันหนึ่งได้มาพบพระอัสสชิเข้า เมื่อได้ฟังธรรมจากท่านเพียงคาถาเดียวก็ได้ดวงตาเห็นธรรมจึงกลับไปบอกโกริตะและพา บริวารสองร้อยห้าสิบคนมาขออุปสมบท กับพระพุทธเจ้าที่เวรุวันหลังจากนั้น สิบห้าวัน เมื่อได้ฟังธรรมเมื่อได้ฟังธรรมเทศนาเมื่อได้ฟังธรรมเทศนา ชื่อว่าเวทนา ปริฆาสูตร ที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่ทีฆนิ ทีฆนะขะปริพาชกที่ถ้ำสุกรขาตาเขาคิชกูฏ ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ได้รับยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในทางมีปัญญามาก และเป็นอัครสาวกเบื้องขวาก่อนจะปรินิพพาน ท่านได้เดินทางไปเทศนาโปรดมารดาจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็ปรินิพพานที่บ้านเกิด ด้วยโรคปัก นะด้วยโรคปักขัน โรคปักขันธิกาพาธ หมายความว่าโรคท้องร่วง ท่านเปรียบเสมือนผู้เปรียบเสมือนแม่ผู้ให้กำเนิดของภิกษุสงฆ์เป็นธรรมเสนา เป็นท่านเป็นผู้มีปฏิภาณในการแสดงธรรมท่านเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีในบิดามารดา เป็นอุปัชฌาย์ของพระราธะเป็นอุปัชฌาย์รูปแรกที่บวชด้วยยติจตุถกรรม หมายถึงว่า บวชด้วยสาวกนะยติจตุถกรรมหมายถึงว่าบวชด้วยสาวก ก็คงจะจบในเรื่องประวัติของพระสารีบุตรไว้เพียงแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าก็ค่อยฟังประวัติของพระโมคคัลลาอัครสาวกเบื้องขวา ต่อไปเบื้องซ้ายต่อไปเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายต่อไปซึ่งพระโมคคัลลานะ ก็คงจะขอยุติและจบการ พูดการอ่านการเล่าเรื่องพระอริยสาวกการปฏิบัติของท่านก็มี เพียงแค่นี้ขอเจริญในธรรม พรหมจรรย์จงรุ่งเรืองพระสัจธรรมคำสั่งสอนในพุทธศาสนาจงรุ่งเรืองนำพาผู้ประพฤติปฏิบัติชนะมารทุกประการในชีวิต เจริญธรรม